ขอเสียงปรบมือให้กับทั้งสามท่านด้วยนะฮะ โอ้
ก็วันนี้นะคะเป็นการเปิดตัวแคมเปญ สิบเอ็ด สิบเอ็ด Big Sale ของ
ค่ะ
Shopee ก็ จัดใหญ่จัดจริงลดใหญ่ลดจริงเนาะก็ไม่ว่าจะเป็นส่งฟรีไม่มีขั้นต่ำ flash sale เริ่มต้นที่ เก้า บาท แล้วก็รวมถึงลดลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อะฮะ
ซึ่งครั้งนี้ก็คือนอกจากโปรโมชั่นแล้วก็รวมถึงแบรนด์ partner ต่างๆ ที่เราจะจัดดีลจัดโปรโมชั่นที่ลดกว่าข้างในไหนแล้วเนี่ยเรายังจะมีกิจกรรมที่เป็น Big Charity ด้วยก็คือร่วมมือกับทางองค์กร UNICEF ในการระดมทุนช่วยเหลือเยาวชน แล้วก็รวมถึงพัฒนาการไม่ว่าจะเป็นพัฒนาการโภชนาการของเยาวชนไทยอะค่ะยังไงก็ฝากแคมเปญ สิบเอ็ด สิบเอ็ด ด้วยค่ะมี
เดี๋ยว
flash sale ตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่ เก้า บาท แล้วก็มีลดกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็เรามี voucher ตัว voucher ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโค้ดส่งฟรีโค้ดลดราคารวมถึง coin cashback พวกนี้ก็คือจัดใหญ่ตามชื่อเลย Big Sale ค่ะ
อะฮะเรียกว่าแฟน ๆ นี่คือสามารถเข้ามาช็อปปิง
ใช่ได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกาก็เรามี D-Day กันวันที่ สิบเอ็ด ค่ะ
อ๋อ ค่ะ อา สำหรับพี่หนิงเอง
ค่ะ
ตัวพี่หนิงเองก็มีผลิตภัณฑ์อยู่ในนี้ด้วยเหมือนกัน
ใช่ ค่ะก็เอ่อให้ Shopee ดูแลมาสักพักหนึ่งแล้วก็อย่างที่บอกว่าเวลาเราจะช้อปปิ้งออนไลน์อะไรก็แล้วแต่เนอะหนิงว่าดูดูเขาเรียกว่าที่ที่น่าเชื่อถือการการซื้อของตรงปกเนี่ยน่าจะสำคัญที่สุดนะคะสำหรับหนิงเองก็เอาแบรนด์เอ่อ
อะ
ด็อกเตอร์ ดับเบิลยู นะคะแล้วก็แบรนด์ ดี โอ เค ที่เป็นเจ้าของแบรนด์ทั้งสองแบรนด์เนี่ยเอ่อมาร่วมจัดโปรโมชั่นด้วยในในกับเอ่อแคมเปญของ สิบเอ็ด สิบเอ็ด นะคะก็ลดกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็ไม่เคยจัดลดมากขนาดนี้มาก่อน
เยอะขนาด
ก็เรียกว่ากระตุ้นเศรษฐกิจกันตอนนี้ละกันเนอะช่วยช่วยกันค่ะ
พี่หนิง
คือจริงๆเดี๋ยวเดี๋ยวนี้ซื้อของเนอะทุกคนนะผู้หญิงหรือว่าไม่ต้องผู้หญิงอะทุกทุกเพศทุกวัยก็ยังอยากที่จะดูแลตัวเอง แต่ว่าบางทีเนี่ยในกระเป๋าอะมันก็จะต้องมันก็ต้องใช้จ่ายมันก็ต้องคิดนิดนึงเนอะก็พอมีแคมเปญดีๆแบบนี้เนี่ยหนิงว่าทุกคนก็จะได้สามารถจับจ่ายใช้สอยได้อย่างแบบสบายใจขึ้นนิดนึงเนาะก็ได้ดูแลตัวเองได้สวยแล้วก็ประหยัดเงินในกระเป๋าด้วยอะค่ะ
ฝากซื้อผลิตภัณฑ์
ค่ะก็ สิบเอ็ด สิบเอ็ด เอ่อ Big Sale ครั้งนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นแคมเปญลดราคาลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เก้า บาทส่งฟรีรวมถึงเรามีทีวีโชว์ด้วยก็แจกใหญ่แจกจริงกว่า สิบเอ็ด ล้านบาทก็เรามีการถ่ายทอดสดกันวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้แล้วก็รวมถึงฝากด้วยกับ Big Charity ของเราก็คือมาร่วมทำบุญแล้วก็ร่วมร่วมร่วมสร้างสังคมที่ดีไปกันค่ะ
เรียกว่างานนี้ช้อปปิ้งปุ๊บก็ได้บุญด้วย
ได้บุญด้วย
ใช่ช็อปปุ๊บได้บุญด้วยค่ะ
นะคะ ช็อปปุ๊บได้บุญด้วยฝากด้วยค่ะ